เอาดิ กินไหมข้าวกินไหม ไม่กิน
กิน
กิน กิน กินอีกไหม
เออ
รอบหน้าค่อยลอง
ไม่ได้แรง
กินปะ
ไม่ได้จะกิน
น้ำตาลสด กิน
เอาไหมเนี่ย
เอาไปชุดหนึ่งก็ได้ ของคน
ไม่ถือเลยนะ
ไม่รู้ ก็กลัวถ้าเกิดกินมะพร้าวแล้วจะไม่ได้กินซูชิกับไก่ทอด
โอ้ย คนละอย่างกัน ขายดีจังเลย ยากเรื่องยาก แล้วแต่
ก็บอกไปบน
รวมไปเลยครับ ไม่ใช่มันเดียวเหรอ ไป ลายซับ
ได้อะไรมาบ้าง โชว์หน่อย โชว์หน่อย ว้าย ยังอยากจะโชว์ด้วยเนาะ ไปตลาดมาได้นี่แหละค่ะ มาเด้อ มากินนำกันค่ะ หลายๆ อย่างอยู่นี่ ไปยามใดก็เบิดยามนั้น ไปซูชิมานำ อันนี้เป็นของโปรดของเฮา เมี่ยงเลยค่ะ เมี่ยง พลาดบ่ได้ อันนี้คือกัน อันนี้อีหยังนี่ โอ้ นี่กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายค่ะทุกคน ได้มาแล้ว ของกินจากตลาด มากินนำกันเด้อค่ะ ของกินจากตลาด แต่ว่าเฮามีของกินเฮานำเด้ จะได้ไปตลาดอีกเนาะ โอ้ย งึดหลาย
คงอิ่มก่อนไม่ได้กินแน่เลย
มันจะกินของแปลกไง อยากเสียเงินบ่แม่นดอก หาเรื่องเนาะ หาเรื่องเสียเงินคน
ของแม่สองชิ้นนะ ของแม่สองชิ้น
มา
อย่ากินเกินนะ
แม่ ถึงกับท้องก็เลยนะ ของแม่สองชิ้น
อย่ากินเกินนะ อย่ากินเกิน แบบนี้เหรอ
ผักด้วยค่ะ แป้งของฮาลาล ซูชิเหรอ
ลองชิมอันนี้ก่อน ระวังนะคะแม่ ใส่วาซาบิเยอะเกินขึ้นจมูกมาก
ว้าว ใส่วาซาบิให้แม่เหรอ ขึ้นจมูกเลย ว้าว มาละ
เกมแม่สำเร็จแล้ว
โอ้ ไปแล้ว ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะ phen khemmarat ค่ะ โอ้ย ติดแขวอีกแล้ว บ๊ายบาย